ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมพบกับผมดากิในเกม Pokemon dark rising นะฮะ ก็มาต่อกันใน part ที่แหละ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยครับ เฮ้ย ขวางทาง โซดากิเอ็มซีอยู่แกนก็เลยเอฟเฟโอเคขี้เกียจอ่านแล้วตอนเนี้ย good luck อ่ะ มึงบอก good luck มึงก็หลบกูดี เออ โอ้ ให้ตายเถอะ ฮัลโหล เออ ดากี้ Dragon Pokemon take off เนี่ยเอา Dragon Fang อ๋อ มันให้ Dragon Fang เรามา Dragon Fang ทำอะไรได้ โอเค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  เรามาลอง แบบ Dragon Fang มันใช้ทำอะไรได้เนี่ย ทอสคืออะไรอ่ะ เอ๊ะแต่มันไม่ใช่เวลาที่ต้องใช้อันนี้อ๋อโอเค โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อครับ อืมฮึ มาเรายังไม่สู้ เออฮะ วิ่งไป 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 บ้านหลังนี้มีอะไร Oh, look at wood ของ cat. This one my fine grandpa Please come here with me. ตามฉันมานะ Come here ตามฉันเข้ามา Hey Mr. I happen to face on the way my way. อือฮึ อืม นักเรียนมีปัญหากับเราเยอะแยะ Sato. Oh, this was wonderful new Nakisa, I'm very proud of you. My student today have been a idea. Let me give it we can battle. อ๋อต้องไฟกับครูไหมเนี่ย Teacher versus student. What do you say? Nike, I never thought of today will come. Alright then. Let's go. อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องไฟกับครูเนี่ย ไม่ต้องสืบครับ อือหือ ครูครับ Would you like battle? โอ้ พระสงฆ์ โลซิเลีย โลซิเลียเลเวล10อะไรนะ โลซิเลียเหรอ โลซิเลียเป็นพืช ฆ่ามัน ฆ่ามัน เลเวล6นี่นะ 6นี่แหละ เออ อย่าไปกลัว มันลูก หืม ยัง โอ้โห โรซิเลีย เอาไปอีก Sunny Day You get by ครับครับครับ อ้าว เป็นไฟด้วย โอ้ โอ้พระสงฆ์ โอ้ โอ้พระสงฆ์ ดอกเดียวตายเลยเลือดเต็ม โอ้โห ยอด สุดยอด สุดยอด ดากี้ so back home กลับมาบ้าน protect โอเคครับ กลับมาบ้าน มาพร้อมกับความเงียบ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันกับความพ่ายแพ้อันน่ากลัวทำให้เรารู้ว่า เราควรจะต้องไปเก็บเวลกันก่อน นะฮะก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวลแล้วเราจะไปไฟกับครูใหม่นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะชมเสร็จแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย